พ่อผู้สร้างรากฐานอันประสงค์ พ่อผู้ทรงให้ลูกสู้รู้ศึกษา พ่อผู้สอนให้ความคิดวิทยา พ่อผู้เสริมให้ก้าวหน้าพานิยม เหงื่อของพ่อคือหยาดเพชรเม็ดจรัส ใจของพ่อเต็มพิกัดสร้างสุขสม ตาของพ่อมองการไกลได้แหลมคม มือของพ่อคือผ้าห่มอบอุ่นใจ กราบนมัสการพระคุณท่าน เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันที่สี่ ของการประกอบพิธี ไปเป็นกุศล สวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่คุณพ่อเรือโทบุญช่วยน่วมพิพัฒน์ นับแต่ที่ท่านได้ร่วงรับดับขันไปตามกฎแห่งพระไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับตั้งแต่วันที่ สอง กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากว่าท่านนั้นได้ รับราชการสนองพระเดชพระคุณพระเจ้าแผ่นดิน รับราชการทหารเรือมาจนกระทั่งเกษียณอายุราชการนะครับ ความทราบถึงพระเนตรพระกันได้รับโปรดเกล้าพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ ในวัน จันทร์ที่สามกรกฎาคม เวลา สิบหกนาฬิกา นะครับและก็ยังได้ รับพระราชทานเครื่องเกียรติยศประกอบศพมี หีบศพลายกันแย่งและ จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ ท่านเรือโทบุญช่วยน่วมพิพัฒน์ในวันเสาร์ที่แปดกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกานะครับ ในวันนี้ทางครอบครัว น่วมพิพัฒน์ ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากคณะผู้บริหารบริษัทอินเตอร์ลิงคอมมูนิเคชั่นจำกัดมหาชน ได้ประกาศญาติธรรมร่วมเป็นเจ้าภาพ ซึ่งได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านประธานพิธีคุณขวัญตามีสมพร กรรมการผู้จัดการบริษัทอินเตอร์ลิงคอมมูนิเคชั่นจำกัดมหาชน เดี๋ยวรอเวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับซึ่งพระคุณท่านสี่รูป เดินทางมาพร้อมในพิธี จะได้กับผมจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานพิธี ได้จุดธูปเทียน บูชาหน้าโต๊ะหมู่บูชา และจุดธูปเทียนหน้าตู้พระธรรมและจุดธูปเทียนหน้าหีบศพของท่านผู้วายชนตามลำดับครับ ครับในคืนนี้นับเป็นคืนที่สี่ของการประกอบพิธีแบบกุศลสวดพระอภิธรรมนะครับ และในคืนพรุ่งนี้นับเป็นคืนสุดท้าย และเป็นคืนที่ห้านะครับที่จะประกอบพิธีเป็นกุศล ทางเจ้าภาพต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ แสดงน้ำใจไมตรีอันดีงามเพราะว่างานศพนั้นเป็นงานประกาศน้ำใจญาติ เพราะว่าท่านผู้วายชนนั้น ถ้ากล่าวอย่างตรงไปตรงมา บุคคลที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว พระพุทธองค์ตรัสว่า นิรัตถังวกริงคารางก็เหมือนกับ ท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ ไม่ได้ให้คุณให้โทษแก่ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ที่ว่าประกาศน้ำใจญาติก็เพราะว่าญาตินั้นโดยเฉพาะ ภรรยาบุตรธิดา ได้นึกถึงท่านผู้วายชนในฐานะเป็น สามีคู่ชีวิตและเป็นบุพการีเป็นบิดาบังเกิดเกล้า โดยนึกถึงว่าครั้งหนึ่งอาทาสิเมท่านเคยให้ สิ่งนี้แก่เราโดยเฉพาะให้ชีวิต ผลงานที่ดีคือเจดีย์ที่เด่นท่านได้สร้าง บุตร เป็นอนุสาวรีย์แห่งชีวิตของท่าน แล้วก็ได้ให้อะไรต่อมิอะไร อากาทิเมท่านเคยกระทำสิ่งนี้กับเราเช่นเคยร่วมงาน เคยช่วยเหลือเกื้อกูล หรือว่าญาติมิตตาสาขาจะเมท่านเป็นญาติเป็นมิตรเป็นสหาย แล้วก็พระองค์ตรัสว่าควรบำเพ็ญบุญเป็นทักษิณานุปทานอุทิศให้แก่ผู้ล่วงลับ ก็ถือว่าทางครอบครัวได้กระทำหน้าที่ สมกับเป็นพุทธศาสนิกชน เพราะว่าเป็นห่วงว่า คุณพ่อเรือโทบุญช่วยน่วมพิพัฒน์เมื่อครั้นยังมีชีวิตอยู่นั้น แม้ว่าจะอยู่คนละประเทศคนละทวีป ก็ติดต่อกันไม่ยากในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อละสังขารไปยังภพหน้า ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ว่าท่านจะอยู่ดีมีสุข ประการใด แต่เชื่อว่าบุญกุศลที่ท่านได้สร้างไว้นั้นตลอดเจ็ดสิบห้าปี ได้นำดวงวิญญาณของท่านสู่สุคติ ทางครอบครัวประกอบด้วยภรรยาคู่ชีวิตและบุตรก็ได้ประกอบพิธี สวดพระธรรมเพื่อเป็นบุญสมทบ อุทิศแก่ท่านผู้วายชนนะครับ จุติจิตไปสถิตสวงสวรรค์ ทิ้งสังขารดับสนิทสถิตไว้ ให้ภรรยาบุตรญาติมิตรทำบุญอุทิศส่งไป สถิตในสวงสวรรค์สำราญเทิน กับบัดนี้ขอกราบถวายความเคารพพระคุณท่านสี่รูปเมตตา รับนิมนต์สวทยายพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ในคืนที่สี่ เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่คุณพ่อเรือโทบุญช่วยน่วมพิพัฒน์ในคืนนี้นะครับ ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากคณะผู้บริหารบริษัทอินเตอร์ลิงค์คอมมูนิเคชั่นจำกัดมหาชน โดยท่านประธานพิธีคุณขวัญตามีสมพรกรรมการผู้จัดการบริษัท และก็คณะผู้บริหาร ได้ประกาศญาติธรรมโดยนึกถึง ท่านผู้วายชนก็ดีหรือว่าทายาทท่านผู้วายชนก็ดีนะครับบัดนี้พระคุณท่านเดินทางมาถึงขอถวายน้ำปานะพระคุณท่านนะครับ ถวายน้ำปานะพระคุณท่าน ครับพระคุณท่านสี่รูปนำโดยประธานสงฆ์ท่านอาจารย์พระมหากรพัฒน์กุศลจิตโต ปริญญาธรรมสามประโยคปริญญาตรีพุทธศาสตร์บัณฑิต เป็นประธานเมตตาสาธยายพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์สองจบในคืนที่สี่นี้นะครับ ครับบัดนี้ในนามคณะผู้บริหารบริษัทอินเตอร์ลิงค์คอมมูนิเคชั่นจำกัดมหาชนนะครับกับผมขอเรียนเชิญคุณ ขวัญตามีสมพรกรรมการผู้จัดการบริษัทได้กรุณาให้เกียรติจุดธูปเทียนหน้าตมูบูชาขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับทุกท่านน้อมประนมมือ พร้อมกับที่ท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียนนะครับ ครับขอเรียนเชิญจุดธูปเทียนหน้าตู้พระธรรมตามลำดับครับ ครับในปัจจุบันนั้น ในอารามหรือพระอารามก็จะใช้เป็นรีโมทไฟฟ้านะครับ ทุกท่านตั้งจิตก็สำเร็จประโยชน์เช่นเดียวกับจุดธูปเทียนจริงๆนะครับ ครับขอเรียนเชิญจุดเทียนหน้าหีบศพท่านผู้วายชนนะครับ ทำบุญต้องอธิษฐานทำทานต้องตั้งจิตปรารถนานะครับทุกท่านน้อมจิตอธิษฐานว่าขออธิษฐานเอาความดีเป็นที่ตั้ง รวมพลังเป็นกุศลผลจรัสอุทิศแด่ท่านเรือโทบุญช่วยน่วมพิพัฒน์ บุญช่วยจัดนำสู่ทิพย์สวรรค์ชั้นฟ้าเทินขอบพระคุณท่านประธานในพิธีครับ จุดธูปเทียนบูชาพระพุทธพิสุทธิ์ล้ำ จุดธูปเทียนบูชาพระธรรมคำสั่งสอน จุดธูปเทียนหน้าหีบศพครบขั้นตอนรับศีลก่อนฟังพระสวดอภิธรรม ครับลำดับนี้ก็ผมขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ สู่พิธีบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระและสมาทานเบญจศีลพร้อมๆกัน อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัส
สาธุ
สีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา อัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิค ตปัจจโยอวิกตปัจจโย
ฟังเสียงสงฆ์ องค์สวดพระอภิธรรม จิตน้อมนำให้เห็นเป็นแก่นสาร ชีวิตนี้ตั้งอยู่ใช่ยืนนานจะต้องผ่านแตกดับลับมาราย อนิจจาวัตสังขารานั้นของแน่ เกิดแล้วแก่ล่วงลับดับสูญหาย บางตายหนุ่มบางตายแก่แท้ทุกราย ไม่ว่าหญิงว่าชายตายเหมือนกัน ครับพระคุณท่านได้เมตตาสาธยายพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เพื่อเป็นบุญอุทิศส่วนกุศล ถึงคุณพ่อเรือโทบุญช่วยน่วมพิพัฒน์เป็นที่เรียบร้อยนะครับครับลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าบังสกุลนะครับผ้าบังสุกุล คือบุญนำความดีพร้อมบุญแวดล้อมผู้วายชนกุศลรักษาพระสงฆ์จากบังสกุลบุญนำพาส่งดวงวิญญาณคุณพ่อเรือโทบุญช่วยน่วมพิพัฒน์สู่ชั้นฟ้าทิพยสถานวิมานบุญคำรับนี้กับผมขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารบริษัทอินเตอร์ลิงค์คอมมิวนิเคชั่นจำกัดมหาชน นะครับซึ่งประกอบด้วยคุณขวัญตามีสมพรกรรมการผู้จัดการบริษัท คุณ ณัฐมนฉัตรประวีณเดช ผู้จัดการแผนกจัดซื้อธุรกิจในประเทศ คุณชนัญชิดายุติวงศ์ ผู้จัดการแผนกต่างประเทศและคุณธนพัฒน์โอภาสสิริฉัตร การเงินอาวุโสนะครับทั้งสี่ท่านจะได้น้อมถวาย ทอดผ้าบังสกุลบนผ้าภูษาโยงนะครับขอ พร้อมๆกันนะครับนามรูปังอนิจจังนามรูปังทุกขังนามรูปังอนัตตาและพนมมือนะครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับลำดับต่อเนื่องไปขอเชิญถวายทายธรรมนะครับทายธรรมอุทิศแด่ผู้ถึงแก่กรรม คือบุญนำส่งให้ไปสวรรค์ ทายธรรมนำกุศลผลอนันต์บุญสู่ชั้นฟ้าสถานวิมานเทินขอบพระคุณทั้งสี่ท่านนะครับเรียนเชิญ ที่รับรองเดิมนะครับ เพื่อจะได้กรวดน้ำรับพรอุทิศส่วนกุศลเป็นลำดับต่อไปครับ
ยะถาวะสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภ เวนัสทธาโส ภวันตุเตภวตุสัพพมัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา เวนัสทธาโสทิภวัน ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กับขอกราบขอบพระคุณพระคุณท่านสี่รูปเมตตาสวดพระอภิธรรมอุทิศส่วนกุศลแด่คุณพ่อเรือโทบุญช่วยน่วมพิพัฒน์นะครับ สวดพระอภิธรรมนำให้คิดเพราะชีวิตไม่เที่ยงแท้สิ่งแปรผัน สวดพระอภิธรรมสิ่งสำคัญบทสวดนั้นคำสอนพระพุทธองค์ สวดพระอภิธรรมในงานศพ อุทิศผลกุศลส่งสวดพระอภิธรรมคำพระปรงไม่มีใครยืนยงคงชีวี สวดพระอภิธรรมจำคำสอนบทสะท้อนโลกธรรมนำวิถี สวดพระอภิธรรมให้ทำดีทางชาตินี้หรือชาติไหนย่อมได้บุญ ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธี คุณขวัญตามีสมพรกรรมการผู้จัดการ บริษัทอินเตอร์ลิงคอมมิวนิเคชั่นจำกัดมหาชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ การประกอบพิธีเป็นกุศล สวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่คุณพ่อเรือโทบุญช่วยนมพิพัฒน์ในคืนที่สี่นี้ทางครอบครัวต้องขอขอบพระคุณคณะผู้บริหารบริษัทอินเตอร์ลิงคอมมิวนิเคชั่นจำกัดมหาชนและคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับ อิมินาปุญญกรรมเมนะด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่เจ้าภาพรวมถึงท่านผู้มีเกียรติ และท่าน ญาติมิตรทุกท่านได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญให้เป็นไปในคืนนี้จงประมวลรวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพระวปัจจัย เกื้อหนุนให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อเรือโทบุญช่วยน่วมพิพัฒน์ผู้วายชน ได้โปรดมารับทราบรับปัตตานุโมทนามัยสำเร็จตานุหิตประโยชน์ตามสมควรแก่คติภพด้วยเทิน ขอดวงวิญญาณของท่านเรือโทบุญช่วยน่วมพิพัฒน์ไปสู่สุคติเถิด ไปบังเกิดสวงสวรรค์อันสดใส บุญกุศลที่ท่านสร้างเบิกทางไป สู่ภพใหม่ไร้ทุกข์เป็นสุขเทินสาธุ ครับก่อนเดินทางกลับนั้นอาจจะบันทึกภาพหน้าหีบศพนะครับบันทึกน้ำใจของท่านผู้มีเกียรติซึ่งได้กรุณาเดินทางมานะครับกับผมลืมประชาสัมพันธ์ห้องน้ำนะครับอยู่ทางฝั่งซ้ายมือจะเข้าใจว่าทุกท่านคงจะทราบแล้วนะครับฝั่งซ้ายมือของศาลาหนึ่ง ซึ่งอยู่ฝั่งเมน ขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับพิธีที่สำคัญนั่นคือพิธีพระราชทานเพลิงศพท่านผู้วายชน ในวันเสาร์ ที่ แปด กรกฎาคม เวลา สิบหกนาฬิกานะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับโดยเฉพาะคณะผู้บริหารบริษัท Entering Communication จำกัดมหาชนทุกท่าน ได้ เรียนเชิญมาอีกครั้งในวันนั้นนะถ้าสะดวกนะครับ ทางเจ้าภาพนะครับรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านได้ประกาศญาติธรรมร่วมฟังสวดธรรมในคืนนี้นะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดี ที่ทุกท่านร่วมกันกระทำบำเพ็ญทั้งหมดทั้งมวลนี้ด้วยจุดประสงค์เดียวกันคืออุทิศส่วนกุศลแด่คุณพ่อเรือโทบุญช่วยน่วมพิพัฒน์ถ้าหากว่าดวงวิญญาณของท่านผู้วายชนจะยังทราบด้วยญาณวิถีทางใดทางหนึ่งแล้วท่านก็คงนึกพอใจชื่นใจอิ่มใจในบุญกุศลที่ภรรยา บุตรญาติมิตรบำเพ็ญอุทิศให้ และบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นปฏิพรย้อนสู่ทุกท่านให้มีความสุขในที่ทุกสถานและในกาลทุกเมื่อขอคุณพระคุ้มครองบารมีปกป้องธรรมรักษาทุกท่านนะครับให้โชคดีมีชัยทั้งไปและกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับและไปนะครับ